อ่ะค่ะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแม่ครัวพารวยเนาะค่ะ <coughs> สำหรับผู้สั่งจอง เหรียญหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ครัวสิไปบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นสองมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่ครัวสิไปส่งให้อ่ะ เตรียมรับ ของขวัญปีใหม่เนาะค่ะ <coughs> ผู้ใดสั่งจอง ใส่ปีใหม่เนาะค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลี จองหนึ่งชุดเปิดดวงฟรีหนึ่งรายชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับรายชื่อ <coughs> ผู้ที่ฝากเปิดดวงนะแม่ครัวเด้อ แม่ครัวฝากมากระท่ายกเพิ่นลงไปเพราะว่าแม่ครัวนี่ช่วงนี้เดินทางขึ้นมาอยู่ อยุธยาเนาะค่ะ สำหรับรายชื่อรายชื่อผู้ฝากเปิดดวงนะแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวฝากมักกะทายกเพิ่นไปหาเที่ยแม่ครัวบ่ได้กลับบ้านง่ายกะยันพี่น้องบ่ได้เปิดดวงง่ายเนาะ แม่ครัวเพิ่นแม่ครัวก็เลยฝากมันกะทายกลงไป แม่ครัวอาจจะบ่ได้ผ้าสวดหรือว่าผ้าเปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะงวดนี้ก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าเหตุฉุกเฉิน อ่ะแม่ครัวคันแม่ครัวลงไปท่านแม่ครัวอาจจะ ไปผ้าเห็ด คันภายใน สองสาม มื้อนี่เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าแม่ครัวบ่ได้ลงไปภายใน สองสาม วันไปนี้กะแม่ครัวก็เลยบอกฝากมากะท่ายกเพิ่นไปเปิดดวงกับปู่เด้อ อ่ะ ไล่ซื้อก็ให้เบิ่งอ่ะออกออกคลิปไปแต่เมื่อวานนี่แหละเพราะว่าไล่ซื้อนั่นต้องทิมไว้ให้มากะท่ายกเพิ่นเอาลงไป ให้ปู่สวดให้ แล้วก็พร้อมปัจจัยที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝาก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า ผู้ใดอยากมีเฮงมีปังใส่ปีใหม่ สั่งจองกันเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สั่งจองเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เอามาตามสัญญาพี่น้องบาดเนี่ย <coughs> ตามสัญญาหยังติ แม่ครัวว่าสิเอา ผู้หวังดีเด่นตัวเดียว กับเด่นสามตัวมาตัว จับคู่ให้พี่น้องเพราะว่าพี่น้องจะได้ไปหาลอตเตอรี่เลขล่างเนี่ยต้องจับลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนสำหรับอ่ารางวัลที่หนึ่งเฮาประกบหลังจากที่ แม่ครัวประกบเลขล่างไปแล้ว กะเดี๋ยวแม่ครัวสิประกบให้มือใดเดี๋ยวแม่ครัวสิบอกแจ้งไปทางช่องอีกเทีนึงเด้อ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สำหรับ ชุดประกบของผู้หวังดีเนาะ ชุดประกบของผู้หวังดีชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าของผู้หวังดีนี่ เป็นล่าง จักสิได้จักชุดเดี๋ยวเด้อให้แม่ครัวประกบก่อนเด้อจักสิได้จักชุด ห้าหกเจ็ด เด่นมาห้าหกเจ็ด โทรศัพท์ลูก
อืม ไป บ่ทันได้ไป อืม อืม คือปวดปวด
กับโตนำเด้อพี่น้อง ระหว่างสี่ตัวเดียว
หกโมงฮอดสองทุ่ม ตอนแลง
ระหว่างสี่ตัวเดียวนี่พี่น้องนี่สี่ตัวเดียวเอามาใส่ห้าหกเจ็ด บาดนี้เป็นหยังคือมีสี่หนึ่งสี่สอง ชุดสี่หนึ่งสี่สอง ที่บา ชุดเพิ่นได้หนึ่งกับสองมาเที่ยวก่อนน่ะ มาจับตัวห้าหกเจ็ดหลุด เพิ่นก็เลยจับมาให้สี่หนึ่งสี่สอง ถ้าจะเป็นชุดกันเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่นี่ล่ะ
สุด
นอนเฝ้า
ชุดชุดชุดที่ตัวกันก็คือ
อืม
จะ
มันยังอยู่มี
อย่าลืมจับหนึ่งกับสองนี่มาใส่ ห้าหกเจ็ดโอ้ยคือบริเหตุให้พี่น้องเนาะเอาเอาตัวนี้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ห้า
มันยังหมดอยู่
หนึ่ง
ไม่อ่าหมอตรวจท้องอยู่ตอนนี้เพิ่นโทรมา
ห้าสอง
ว่าบ่ได้เป็น
หกหนึ่ง
บ่ได้
หกสอง
เฮ็ดอิหยัง
เจ็ดหนึ่ง
มีแต่คนโทรมา
เจ็ดสอง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่ครัวจับเต็มสูตรเด้อจับนอกประเด็นให้เพิ่น
เออมันโทรมาเอา มาดิ
เพราะว่าระหว่างชุดหนึ่งนี่หนึ่งกับสองนี่งวดที่แล้วก็กอดข้อกันมาแม่นบ่ ป่านนี้รอบนี้แม่ครัวก็ย่านสี่หลุดขันสี่หลุดก็สิมาหนึ่งกับสองก็สิมาเข้าห้าหกเจ็ด ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม
ได้สิบเอ็ดชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ได้สิบเอ็ดชุดเต็ม อันนี้ แม่ครัวสิอธิบาย แม่ครัวสิอธิบาย เพิ่นให้เอาสี่ตัวเดียวมาใส่ห้าหกเจ็ด แล้วบาดนี้หนึ่งกับสองนี่มาใส่หนึ่งกับสี่สี่หนึ่งกับสองนี่มาใส่สี่ บาดนี้แม่ครัวย่านหลายย่าน ย่านหนึ่งกับสองนี่เดินอีก ต้องเอามาใส่ห้าหกเจ็ดอีกพี่น้อง เต็มสูตรเลยบาดนี้ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังแม่ครัวจับไว้ให้เต็ม เต็มสูตรพี่น้องแม่ครัวจับไว้ให้เต็มสูตรสำหรับชุดล่างเด้อ ของผู้หวังดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวจับให้เต็มสูตร เพราะว่าเลขเพิ่นนี่สิมีสามสูตร สูตรหนึ่งคือ ได้ห้าหกเจ็ดของผู้หวังดีเนาะ สูตรที่สองได้สี่ตัวเดียว สูตรที่สามได้หนึ่งกับสองที่ได้กอดข้อกันมางวดที่ผ่านมาว่าหันพี่น้อง บานนี้งวดนี้แม่ครัวก็เลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าให้จับแค่หาคู่ กับตัวน้ำเด้อมีแค่หาคู่แต่ว่าแม่ครัวย่านย่านหยังย่านหลุด ก็เลยเอาหนึ่งกับสองนี่มาใส่ห้าหกเจ็ดอีกพี่น้องอันนี้มันเป็นเต็มสูตรของเพิ่นคือหาคู่แค่นั้นแต่ว่าแม่ครัว จับกันไว้ได้อพี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอ ชุดประกบ ของผู้หวังดีชุดล่างได้ สิบเอ็ด ชุดเต็มเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทาง อ่ะ เป็นแค่ อ่ะแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้เนาะค่ะ เอา คลิปนี้คันมักชอบกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ